กินข้าวลิงไปแล้วครับหนึ่ง หนึ่งลำครับผมนะ ยังไม่ได้ออกไปไหนครับผม สายพานขาด <laughs> ตอนนี้ก็ ยันกันไปอยู่นะครับผมนะ เอาไปจอดเปลี่ยนสายพานก่อน สุดยอด โอเคครับก็กราบสวัสดีครับผมนะพวกวิงและกับช่องพาเมียเที่ยวครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ถึงเวลาเดินทางออกทริปแล้วครับผมนะทุ่งดอกกระเจียวนะฮะไปกับสองร้อยโลครับผมแต่ตอนนี้ไปแล้วครับไปแล้วหนึ่งแล้วครับผมสายพานขาดครับผมนะยังไม่ได้ออกเลยครับผมสายพานขาดแล้วแต่งสวยฮะ ช่างกี้ครับผมสายพานขาดไปแล้วครับผมนี่หนึ่งเส้นครับผมตอนนี้ยังไม่ได้ออกเลยครับผมฮะอันนี้คือรับสีไว้ คืออะไรครับผมเนี่ยมก โอ้โหยอดครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนสายพานอยู่ครับผมแตกไปแล้วหนึ่งคันครับผมเป็นไงครับ
รู้เหลือง พลังขับเคลื่อนเรียว
Okay.
เสร็จไปรอดแล้วบอกขับเวสป้าไปยัง
รถสวิต
คนคอยเก็บเราอะ
งื้อ
คอยเก็บอะ
ขี้ไปพอได้ยันจากคันเนี่ย
ยันแน่นอนนะยันแน่นอน
ตอนนี้ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ออกกี่โมงครับผมฮะ
อ๋ออย่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวฝากขอฝากเพจช่างกี้หน่อยครับฝากเพจช่างกี้หน่อย
โอ้นี่นี่ฮะเพจจังกี้ครับผมนะ
อ่า channel channel ช่างกี้นะครับช่างกี้ channel channel ช่างกี้นะครับ
สุดยอด นี้ก็ collab หลายช่องดังแล้วนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นทัวร์กับกาบเลเล่ล่อนครับผมแล้วก็ไกจิน แล้วก็ทัวร์แก่ๆครับผมนะเยอะมากเยอะมากครับผมนะ
ช่าง
เป็นสายแบบ enduro นะสาย enduro น่าจะได้นะครับผมก็ขอให้มันได้ ซ่อมจนวินาทีสุดท้ายครับผมนะฮะดูแดดตอนนี้ดูแดดก่อน
เอาไอ้มอเดลบี
อย่างร้อน
ถามคน
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนออกอีกทีนึงแล้วกันครับผมฮะขออนุญาตเซ็นรถแป๊บนึง เจอกัน โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงเวลาออกกันแล้วครับผมฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงชิบหายนัดแปดโมง <laughs> ออกสิบเอ็ดโมงครับผมนะโอ้ชิวๆ โอ้ พี่หมวกพี่หมวกทองเขามองอะไรครับ เดี๋ยวลืมจับทิปว่ะ นี่ศูนย์ทิปครับผมนะ เรามาดูกันว่ามันจะวิ่งเท่าไหร่ ชิว
ไม่มันไม่ค่อยตรงนะครับผมนะ คือ อันเนี้ย ขึ้นห้า ขึ้นหกสิบใช่ไหม แต่ใน จี พี เอส ในโทรศัพท์อ่ะมันขึ้นแบบเจ็ดสิบ เออ มันห่างกัน มันห่างกันสิบอ่ะ เออ ก็ใช้ความเร็วก็ประมาณห้าสิบหกสิบแล้วกันครับผม คือผมแบบ จุนหนาๆมานะครับผมนะ คือจุนหนามาเลยอ่ะเออ แบบแม่งกันลูกติดอ่ะ โอ้รถเยอะชิบหายว่ะ ตอนนี้เพื่อนหาย ตอนนี้ ออกมาเพื่อนหายสามคัน ไปไหนวะ มาแล้วเว้ยมาแล้ว ฮะ ไปครบแล้ว ขี่ช้าไม่ได้เลยว่ะ <laughs> น้ำมันหนาใช่ไหม จุนหนาเตอะเลย โอ้โหขี่ช้าเลยขี่ยากมาก ไปเรื่อยๆครับผม ชิวๆอันนี้ออกจากบ้านมาหกกิโลแล้ว นี่คันนี้ครับผมนะตัวเต็งครับผม สุดยอด โอ้โห นี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะไปถึงหรือเปล่าครับคันนี้ กองหลุดหรือว่ากองอ่ะ กองครับบู กองเขาบัว ขาด <laughs> กองขาด ถอดออกรวด
เปิดได้ดิ
เอานี่ไปใส่กันเลยนะ ของกูแม่งหนาเตอร์ ของผมมันแบบ หนานะถ้ากอดถอดกองวิ่งแม่งวิ่งได้นะ แต่ไม่อยากถอดไงดินมันเยอะ เดี๋ยวเราไป ซื้อกองข้างหน้าเอาดีกว่า เนี่ย ขี่ช้าขี่ได้อะถ้าถ้าถ้าถอดกองอะ จูนมันหนา ชื่อกองอะไร ปาก สี่สิบแปด ตอนนี้เราหาซื้อกองใส่ เราใส่กับคืนดีกว่าวะ ไม่อยากเสี่ยง ขี้ฝุ่นหินมันเยอะถ้าเข้าไปเนี่ยโอ้โห พังแน่นอนครับ แต่มันวิ่งไม่ได้ไงวิ่งช้า จูนมาหนาเดี๋ยวไปถึงจอดที่ จุดหมายเดี๋ยวค่อย ถอดคาบูมาเปลี่ยนนมหนูดีกว่าป่ะ นะ เพราะว่าพกนมหนูมา นี่
โอ้โห
พกมาเยอะ
เบาอ่ะ
จักบาท
หกสิบบาท
<laughs> แก้ขัดไปก่อนครับผม
มาขี่ขึ้นนี่เลยเนี่ย เย็ดดู
เฮีย ฝุ่นเคลือไม่มีกองอ่ะเน่าไปต่อครับผมดูทางแบบขี้ฝุ่นชิบหายอ่ะ
พอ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 
ให้เครื่องมันเย็นก็ค่อยยกลงมาขี่ไหมหลับไปแล้วครับหนึ่งคันหลับครับผม ลูกติดนะ
ไปได้ต่อไหม ไปต่อได้ไหม
ฮะ
ไปต่อไม่ได้เหรอ
บ่
ไปต่อไม่ได้แล้วจ้า
ไปฮอดมองค่อย
เอาลงให้รูป
ถอดมาขัด
ได้ไหมอ่ะ
<coughs>
แม่กอดเพื่อนเลยนะ
เอา
ใจเย็น เขายก นี่ก็ใจร้อนเหลือเกิน
แล้วมันไม่ได้เหรอ
นอนแล้ว
ถอยแล้วเอาด่าเขาแล้ว
แล้วก็เนี่ยแล้วก็เอียงเนี้ย แล้วก็เอาขาตั้งเอาขาตั้งลงก่อนไหมเธอไม่เอียงมาทางเนี้ยจะได้เอาขาตั้ง
เอาดาบเข้าได้ไหมอ่ะ
เอาตูดเขาแล้ว
เอาสูตรเข้าได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ลงมาก่อนยกรถลงมาก่อน
โอ้แบบหัวเด้
โอ้
ไปต่อไม่ได้แล้วนะ
ก็สูงเลยวะ
ขาตั้งลงทีนี้อ่ะพี่เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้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 
ออกมาเจ้าอะ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ได้เอาเชือกมาบ้าง
ขาตั้งลง พี่เอาขาตั้งลงได้อยู่ เออแล้วลงตรงไอ้นั่นน่ะตรงรู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เล็กเอามาโน่น balance อ่ะ
ได้อีกไหม
ขยับได้ไหม
ได้อีกไหมติดของเติงอีกแล้ว
ไม่ได้ละ
นอนแล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ได้พี่ต้องติดเลย
ถ้าปิดอันเนี้ยได้ก็ได้
มันติดถึงถึง
ได้
มันต้องเอาแฮนด์เข้าไปก่อนบ่วะ
เออ ไม่เล็กเอาเนี้ยเอาเนี้ยให้มันนอนอ่ะ
เอาอย่าง
เอายังทุ่งมาเอาเอายัง
บอลเนี่ยนะอันเนี้ยพี่ลุก
คล้องไว้อ่ะ
เออ
โอ้ย
ถ้ามีเชือก
ได้ป่ะ
ให้มันนอนอันเนี้ยได้ไหม
อ่ะเอาเชือกรัดไว้ได้เลยอ่ะแต่มันไม่มีเชือกรัดกับไอ้เนี้ย
ไม่ได้เอามาดิ
เราไม่ได้ขึ้นรถใช่ไหม
ไอ้
น่ะถ้าถ้า
เอาไอ้ไอ้ถัง
ถ้าเอาเชือกเนี่ยผูก
เดี๋ยวจะออกยังไงบัดเนี่ย
เออพี่เล็กเจ้าอยู่ออกกันไหน
ออกได้พี่เล็ก แต่ตัวน้อยๆ
โอ้ชุดสีเลยเนี่ยแตกกันเลย
เอานี้อีกไหม
เป็นยังรอก
เอานี้อีกไหม
ตามเถอะ ไปออกมาเจ้าอ่ะ
นั่งนั่งรถไป
หลับไปแล้วหนึ่งคันครับผมเป็นไงบ้างครับ
ออกบ้านมาไม่ถึงห้าร้อยเมตร รอบแรก เมื่อสักครู่ รอบสองทำไมเนี่ยรอบสามยกขึ้นเลยดีกว่าครับ ไม่ไหวสงสารรถ
โอ้
ของการดู
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็ เรียบร้อยไปหนึ่งคันโอเค ไปต่อ หลับอีกแล้วครับผม
พอขึ้นไหม
เดี๋ยวดูก่อน
มันห้อน
ผ่อนปุ๊บแม่งแยกเลย